ถ่ายใหญ่เลย ท่านมายืนบังตรงนั้นแหละเพราะแสงมันมาทางนู้นไง
อ๋อ นี่หัวหน้าคนแอบถ่ายนี่หัวหน้าเนี่ยเอาผู้กำกับกู ฮะ ตายอุตส่าห์หน้าตั้งมา
โอเคไหม เอาไปลงเฟซบุ๊กเลย
ถอย พิมพ์มือ ไปแล้วครับเดินเข้าไปเลยครับ เอาขอทางนิดนึงครับ โทษนะครับพี่นะครับ ขอทางนิดนึงครับ ขอแค่นี้นะครับสื่อมวลชนครับผมขอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวต้องขอให้อยู่แล้ว
ถังแตกแล้วถังแตก ถังแตก
ไม่สะท้อนเลยพี่เจ
เอาใครมายืนบังอยู่เนี่ยโอ้ย
โอ้พี่ตุ๊ก ครับครับผม
ยังคุมหน้าอยู่
ขออนุญาตหน่อยครับ
ขอโทษครับพี่พอแล้วพี่ครับพอแล้วขออนุญาตครับ
ขออนุญาตหน่อยครับ หลายทีแล้ว ทีเดียวโอ้โหหลาย